Honda จัดเต็มเตรียมเปิดตัว Honda Accord รุ่นปรับโฉม Minor Change แล้ว Camry จะทำอย่างไรกันล่ะเนี่ย อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด Toyota Camry และ Honda Accord ถือว่าเป็นคู่กัดในรถพิกัด D segment ที่อยู่คู่คนไทยกันมายาวนานหลายเจเนอเรชันและในปี 2021 นี้เองก็ถึงคราวที่จะต้องปรับโฉมกันแล้ว และมีข่าวลือมาว่า Honda Accord เตรียมเปิดตัวรุ่นปรับโฉมใหม่ แล้ว Camry ล่ะจะเป็นอย่างไร Accord จะได้อะไรเพิ่มขึ้นใหม่บ้าง พวกเราชาวที่สุดจะมาลองวิเคราะห์ให้ฟังกันครับ หากเราย้อนอดีตไปดูประวัติของ Honda Accord แล้ว จะเห็นได้ว่าในยุคแรกของการพัฒนารถยนต์ แนวคิดจะมุ่งไปเพื่อตอบสนองความต้องการในการใช้งานทั้งในเมืองและการวิ่งทางไกล ซึ่ง Honda Accord ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในปี 1976 โดยในเจนที่ 1 ได้เปิดตัวครั้งแรกเป็นรถ 5 ประตูแฮชแบ็กเน้นการเดินทางในระยะที่สั้น และมีการปล่อยมลพิษที่ต่ำเพื่อการประหยัดพลังงานและควบคุมการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยใช้เครื่องยนต์เบนซิน CVCC 1.6 ลิตร มีแรงม้าอยู่ที่ 68 แรงม้า และต่อมาก็ได้ออกรุ่น 4 ประตู มีแรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น 72 แรงม้า และมีรุ่นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรเกียร์อัตโนมัติมาอีกด้วย ในเจเนอเรชันที่ 2 และ 3 มาในปี 1982 ถึงปี 1989 และรุ่นนี้เองก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆที่นำมาขายในไทยอย่างเป็นทางการ เป็นยุคของไฟ pop-up โดยแท้ โดยเน้นทำให้คุณภาพดูดีหรูหราทั้งภายนอกและภายในในสมัยนั้น แต่ก็ไม่ได้มีขนาดของตัวรถที่ใหญ่จนเกินไป โดยมีทั้งระบบเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ 4 สปีด 12 วาล์ว 86 แรงม้า พร้อมทั้งระบบควบคุมการจ่ายน้ำมันแบบ PGM FI หัวฉีด และยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 ดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง ระบบเบรกเป็นแบบ ABS พอมาในยุคปี 1990 ถึง 1997 เป็นยุคของเจนที่ 4 และเจนที่ 5 หรือที่คนไทยเรียกกันว่าตัวตาเพชรและไฟท้ายก้อนนั่นเอง ถือว่าเป็นโฉมที่ขายดีที่สุดในไทยโฉมหนึ่งเลยของ Accord ก็ว่าได้ มีเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร 2 ลิตร และ 2.2 ลิตร มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ ที่สำคัญรุ่นนี้ได้มีการนำถุงลมนิรภัยใส่เข้ามาเป็นครั้งแรกอีกด้วย เจนที่ 6 หรือโฉมงูเห่า ในปี 1998 ถึงปี 2002 เน้นในเรื่องของระบบไฟฟ้าที่ทันสมัยขึ้น ถูกพัฒนาเพื่อให้เหมาะกับผู้ใช้ทั่วไป เสริมระบบ safety มากขึ้น ทั้งระบบบังคับเลี้ยวแบบไฟฟ้า EPS และระบบ VSA ส่วนเจนที่ 7 ถึงเจนที่ 8 ก็ได้รับการตอบรับมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปี 2012 ที่ตัวรถของ Accord นั้นมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมตามยุคสมัย โดยมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตร แบบ 4 สูบเรียง และมีรุ่นเครื่องยนต์ V6 3.5 ลิตร ให้เลือกอีกด้วย ส่วนในเจนที่ 9 จะเป็นโฉมแรกที่ Accord ได้เปิดตัวขุมพลังแบบไฮบริดเป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่ง โดย Accord โฉมปัจจุบันเป็นเจเนเรชันที่ 10 ถือว่าเป็นโฉมที่มีความสปอร์ตและหล่อเหลาที่สุดโฉมหนึ่งก็ว่าได้ ซึ่งในเดือนตุลาคมปี 2020 ที่ผ่านมา Accord ได้เปิดตัวรุ่นปรับโฉมในอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคาดการณ์ว่าในไทยจะได้ดีไซน์ภายนอกแบบเดียวกัน โดยจะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าแบบใหม่ ให้ดูมีความสปอร์ตมากขึ้น ไฟ LED ด้านหน้าก็ยาวยิ่งขึ้น ไฟตัดหมอกจะเล็กลงให้ดูสมส่วนมากขึ้น ล้อจะได้เป็นล้อลายใหม่ มีขนาดตั้งแต่ 17 ไปจนถึง 19 นิ้ว แต่ในบ้านเราคาดว่าจะได้เป็นตัว 17 และ 18 นิ้วเหมือนเดิม สีตัวถังภายนอกอาจจะได้สีเทา Sonic Grey Pearl เพิ่มขึ้นมาอีกด้วย ในส่วนของภายในไม่น่าจะมีการอัปเดตอะไรมากนัก อาจจะมีการเพิ่ม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเข้ามา ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานมากขึ้น ช่องชาร์จ USB ย้ายมาอยู่ทางด้านหน้า และเพิ่มด้านหลังอีก 2 จุด ในด้านของขุมพลังก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากนัก คงมีการปรับจูนให้รองรับน้ำมันสูงสุดเป็น E85 จากเดิมที่รองรับได้เพียง E20 โดยในรุ่นไฮบริดจะยังคงเป็นเครื่องเบนซิน 4 สูบ Atkinson Cycle ขนาด 2 ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว AC Synchronous Permanent Magnet Electric Motor ให้พละกำลังรวมที่ 215 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT อีกข้อหนึ่งที่เป็นไปได้มากคือ Honda ไทยอาจจะเปลี่ยนชื่อเรียกรุ่นย่อย Hybrid Tech ให้เป็นรุ่น eHEV เพื่อให้สอดคล้องกับชื่อเทคโนโลยีของ Honda ที่ได้เห็น Honda ไทยเปิดตัวกันไปแล้วในรุ่น City eHEV อาจรวมไปถึงรุ่น Civic HRV และ CRV ที่มีโอกาสจะเปิดตัวรุ่น eHEV ในไทยอีกด้วยเช่นกัน ส่วนในรุ่นล่างสุดอย่าง EL ที่ใช้เครื่องเบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบ อาจได้มีการอัปเกรดแรงม้าเล็กน้อย และรองรับน้ำมัน E85 แต่ทางเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ โดยเชื่อว่าน่าจะยังคงให้พละกำลังสูงสุดที่ 190 แรงม้า และแรงบิด 243 นิวตันเมตรเหมือนเดิม แต่ที่เชื่อว่าจะมีการอัปเกรดหนักขึ้น เห็นจะเป็นระบบความปลอดภัย Honda Sensing ใหม่ โดยคาดการณ์ว่าจะมาทำตลาดในทุกรุ่นย่อย และอาจเปลี่ยนชื่อรุ่นจาก EL เป็น EL Plus เพราะน้องเล็กอย่าง Civic ใหม่ มีระบบ Honda Sensing ทุกรุ่นย่อย และมีรุ่น EL Plus เพิ่มขึ้นมา ถ้าซีดานพี่ใหญ่จะไม่มี ก็เห็นว่าจะแปลกไปหน่อยสำหรับ Accord ที่เป็นซีดานตัวท็อปใน line-up ของ Honda ส่วนเจ้า HR-V จะใกล้คลอดในไทยเช่นกัน ตัวสเปคญี่ปุ่นเองก็มีของเล่นเยอะไม่น้อยเลย เชื่อได้ว่า Honda Sensing ก็น่าจะให้มาแบบจัดเต็มเหมือน Civic โฉมใหม่ที่ได้เปิดตัวไปแล้วอย่างแน่นอน ทางเราก็ได้นำ Civic ตัวใหม่มารีวิวเอาไว้แล้ว สามารถกดเข้าไปดูกันได้ที่มุมขวาบนกันเลยครับ หากลงมาเทียบกับ Toyota Camry แล้ว บอกเลยว่าเป็นคู่ปรับที่แย่งส่วนแบ่งการตลาดในกลุ่ม D segment กันมาตลอด ทำให้เลือกยากเหมือนเช่นเคย ซึ่งเรื่องของดีไซน์ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจน หากใครที่อยากได้ภาพลักษณ์สุดหรูพรีเมียม ดูเหมือน Toyota Camry จะตอบโจทย์กว่า แต่หากใครชอบความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวหน่อย Honda Accord ก็ยังเป็นอะไรที่ดูโดดเด่นกว่า ถึงแม้ว่า Accord จะมีการขับขี่ในช่วงต้นที่ดีกว่า ออปชั่นครบครันกว่า Camry แต่ด้วยพื้นฐาน TNGA ของทาง Toyota เอง ก็ยังได้เปรียบในการขับขี่ทางไกล โดยเฉพาะทางตรงยาวๆในย่านความเร็วสูง ที่สามารถให้ความมั่นใจกับผู้ขับขี่ได้มากกว่า ก็ต้องรอดูกันนะครับ ว่าทาง Honda จะปรับปรุงจุดด้อยในเรื่องของการขับขี่ทางไกลของ Accord ได้มากน้อยแค่ไหน และสามารถแย่งลูกค้าจาก Camry ได้เพิ่มเติมอย่างที่ตั้งใจไว้หรือไม่ แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้ง Camry และ Accord รุ่นท็อปต่างก็มาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฮบริดในราคาที่ใกล้เคียงกันมากๆ เพียบพร้อมทั้งความล้ำสมัย ความหรูหรา สมรรถนะการขับขี่ และความประหยัดน้ำมันถูกใจกลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม หากใครที่ไม่ได้อยากได้ตัวท็อปที่ต้องการความคุ้มค่า หรือไม่ได้อยากได้เครื่องไฮบริดแล้วล่ะก็ Accord ดูเหมือนจะได้เปรียบกว่าอยู่ไม่น้อย โดยราคาของรุ่น EL จะเริ่มต้นที่ 1,475,000 บาท ส่วนรุ่น Camry 2.5G จะอยู่ที่ 1,589,000 บาท ต่างกันถึง 114,000 บาทเลยทีเดียว ซึ่งอย่างที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ Honda มีโอกาสที่จะเพิ่มออปชันระบบ Honda Sensing ให้ครบทุกรุ่นย่อย บวกกับการแต่งหน้าทาปากใหม่ สร้างความคุ้มค่าในสายตาผู้บริโภคมากขึ้น โดยยังเหลือช่องว่างให้เพิ่มราคาได้อีกเล็กน้อย หรือจะไม่เพิ่มก็อาจทำได้เช่นกัน มันคือโอกาสทองที่ Honda อาจจะแย่งฐานลูกค้า Camry และปั้นยอดขายให้ได้มากกว่า Toyota นั่นเอง แล้วคุณผู้ชมล่ะ มีความคิดเห็นกันอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ